อยู่สุวรรณภูมิมัน
<laughs> หลายชั่วโมงเลยเนาะ
เหนื่อย กลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ ไปหอดจักสิพักบ่พักเด้ยานแล่นลงป่าอยู่ คิดฮอดป่า
กินฮอดป่าเขาป่าเตะ
อืม ไปเก็บเห็ดแหล้ว
คุณทีฟังภาษาอีสานรู้เรื่องไหมนี่ เดินทางวันไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะพี่มูน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดินทางวันเสาร์ไปถึงบ้านวันอาทิตย์
<laughs> เดินทางวันเสาร์ถึงบ้านวันอาทิตย์ แต่เดินทางตั้งหลายหลายชั่วโมง นั่งวนไปเลยค่ะ นี่ผัดผักบุ้งของเราก็เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ผัดผักบุ้งไหมคะคุณที่ กินไหม ร้อนๆเลย นี่ โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะคะ โอ้ยอ่ะ นี่ เมนูแรกผ่านไป ดูปลาเสร็จแล้วก็มาดูทำกับข้าวค่ะ เดี๋ยวผัดกะเพราต่อค่ะ จะทำผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ อย่าจามเด้อค่ะเด้ออย่าจามเด้อ ใส่พริกค่อนข้างเยอะกินเผ็ดค่ะกินเผ็ด นี่ใส่ลงไปเลยปลาหมึกค่ะ เอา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  ไม่คือเอาเอาที่สองเลย
ตัวอยู่ไสบัดนี้
เฮ้ย นี่ ชูรสชูรส เดี๋ยวเดี๋ยว จามพัดทีพัดที มาแล้ว <laughs> เผ็ด อย่าจามนะคะ แต่แต่ละเมนูทำให้หิวข้าวขึ้นมาเลย หิวข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงด้วยกันพอดีค่ะคุณพี่ กินข้าวเที่ยงปลาหมึกเยอะๆเลย รอข้าวสวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวข้าวสวยก็สุกแล้ว ใส่น้ำสักหน่อยก่อน ปลาหมึกจะสุกเร็ว เดี๋ยวให้รอให้ปลาหมึกสะดุ้ง แล้วก็เราก็เอาขึ้นเลย จะได้ กินแบบ กรอบๆเนาะ ปลาหมึกจะได้ไม่หยาบเกินไปค่ะ หอมไปถึงโน่นไหม <laughs> หอมไปถึงโน่นไหม อืม อร่อยแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ กะเพราเราปลูกเองใส่เยอะๆเลย จะได้กลิ่นหอมค่ะ